จะมั่นใจกับการฝากเงินได้อย่างไร
ขอชูลูกชิ้นหน่อยครับลูกชิ้นไหมหนึ่งครับ
นี่ครับ
ได้เลย ฮิ
อืม
อ่าอืม
<laughs> คุณเก็บเงินฝากธนาคารไปทำไม
ฮะ
เก็บเงินไว้ซื้อของที่อยากได้ไม่ต้องขอเงินพ่อแม่
นี่แน่
ลงทุนทางธุรกิจวางแผนการเงินอยากให้ครอบครัวอยู่สบาย
ออมเงินไว้ใช้หลังเกษียณส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งช่วยแบ่งเบาภาระของลูกหลานที่เริ่มสร้างครอบครัว
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนเก็บเงินฝากธนาคารไว้เพื่อความฝัน
วิกฤตการเงินที่เราเผชิญทำให้ธนาคารปิดตัวโดยจะมีผลวันพรุ่งนี้เฮ้ย
แล้วถ้าฝันร้ายที่สุดของคุณเกิดขึ้นคุณจะทำอย่างไร
ว้าย
ว้า
ฮะ ว้าย
ว้า
เกิดอะไรขึ้นนะทำไมธนาคารปิดล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ปิดจริงไม่ใช่แค่ฝันร้ายแบงค์ปิดเงินหายฝันสลายที่กลายเป็นจริง
ไม่
ดูนั่น
อุ่นใจได้ครับผมนายคุ้มครอง
อ๋อ
ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตการเงินอย่างไรก็ยังมีระบบคุ้มครองเงินฝากที่จะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับการฝากเงินของคุณได้
ธนาคารถูกปิดแล้วเงินของพวกเราจะหายไปด้วยไหมอ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับกรณีสถาบันการเงินถูกปิดผู้ฝากจะได้รับการคุ้มครองเงินฝากในวงเงิน1 ล้านบาทต่อ1รายผู้ฝากต่อ1สถาบันการเงินตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติสถาบันคุ้มครองเงินฝากพ.ศ. 2551
ดีใจจังเลย
งั้นพวกเราต้องทำยังไง
ไม่ต้องทำอะไรครับเพราะเงินฝากของคุณได้รับการคุ้มครองโดยอัตโนมัติ
นี่ครับ
ผู้ฝากเงินจะได้รับเงินคืนภายในเวลา30วันนับตั้งแต่วันที่สถาบันการเงินถูกปิดกิจการผ่านระบบพร้อมเพย์หรือเช็คโดยใช้แหล่งเงินทุนจากเงินในกองทุนคุ้มครองเงินฝาก
เย้
ในกรณีที่ผู้ฝากมีเงินฝากที่ได้รับคืนมากกว่า1 ล้านบาทผู้ฝากเงินมีสิทธิ์ได้รับคืนเงินฝากเพิ่มเติม ภายหลังจากการชำระบัญชีของสถาบันการเงินที่ถูกปิดกิจการแล้วเสร็จ หากผู้ฝากไม่ได้รับเงินฝากคืน ภายในระยะเวลา 30 วัน หลังจากสถาบันการเงินถูกปิดกิจการ หรือไม่เห็นด้วยกับจำนวนเงินที่ได้รับคืน
อ๋อ
อืม
สามารถร้องเรียนได้ภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด โดย
อ
อืม
สอบถามและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สถาบันคุ้มครองเงินฝาก
า อืม
โดยปัจจุบันมีสถาบันการเงินจำนวน
อืม
34 แห่ง ที่อยู่ในระบบคุ้มครองเงินฝาก
ถ้างั้นผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆที่เราใช้บริการจากธนาคารจะได้รับความคุ้มครองทุกกรณีเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ทั้งหมดครับ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ปัจจุบันกฎหมายให้การคุ้มครอง คือเงินฝากที่เป็นเงินสกุลบาท และเป็นบัญชีเงินฝากภายในประเทศ ซึ่งมีจำนวน 5 ประเภท ได้แก่ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ บัญชีเงินฝากกระแสรายวัน บัญชีเงินฝากประจำ บัตรเงินฝากและใบฝากเงิน ส่วนผลิตภัณฑ์ทางการเงินประเภทอื่นๆ เช่น เงินฝากประเภทเงินตราต่างประเทศ เงินลงทุนในตราสาร เช่น พันธบัตร หุ้นกู้ หน่วยลงทุน เงินฝากในสหกรณ์ แคชเชียร์เช็ค ตั๋วแลกเงิน เงินอิเล็กทรอนิกส์ และเงินสกุลดิจิตอล ปัจจุบันยังไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายนี้ครับ ดังนั้นจึงควรศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม และปรึกษาธนาคารของท่านนะครับ
อา
แบบนี้นี่เอง
กระทรวงการคลังทำงานร่วมกับสถาบันคุ้มครองเงินฝาก โดยกระทรวงการคลังทำหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแลนโยบายคุ้มครองเงินฝากในภาพรวม ติดตามการดำเนินงานของสถาบันคุ้มครองเงินฝาก ตลอดจนให้การสนับสนุนและข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสริมสร้างเสถียรภาพและความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ฝากเงิน สำเร็จแล้ว
นี่ไง ร้านอาหารใหม่ของเรา
อืม
เราคุ้มครองเงินฝากของคุณให้ปลอดภัย เพื่อทำให้ฝันของคุณกลายเป็นจริง
อา
ออมเงินอย่างอุ่นใจกับระบบคุ้มครองเงินฝาก